อัดแล้วเหรอ
อันละ
ไป
ตอนนี้อยู่ตลาดรัตนากรเพื่อนๆ มาเดินดูผักอ่ะ มันก็สิมีเสียงเพลงติดหน่อยนึงเด้อเพื่อนๆเสียง เพลง ที่ติดลิขสิทธิ์เพิ่นเปิดเพลงไหมพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เว้ากลบเสียงเอาพี่น้องมันของหลายหลายพี่น้อง ป๊าดพี่น้องของหลายคักหลายแน่เพื่อนๆ ของเยอะมาก แม่ค้าก็ใจดีใจดี ใจดีทุกร้านเลยเพื่อนๆที่นี่ ฝากของก็ได้ฝากของกับแม่ค้าได้นะ ขอบคุณมากค่ะ พอแล้วเพราะว่าจะเอาผักสลัด คือ มันหนักเพื่อนๆเจ้าว่าถั่วเจ้าว่าหยัง ผักสลัดคือสีได้ วันนี้ไม่เห็นผักสลัดเป็นห่อเพื่อนๆเห็นแต่ผักสลัดเป็นต้น ของกินของใช้ก็เยอะเพื่อนๆของสด ตลาดสดเพื่อนๆ ข่อยก็นักเพราะข่อย ซื้อของ พี่น้อง เดี๋ยวต้องไปซื้อผลไม้
ไม่ใส่ขาตั้งกล้องมันสั่นนะใส่ดีกว่า
ก็มันสั่นก็ยังบอกอยู่ถึงไงถึงใส่ไง
เหรอ มันสั่น เหรอ
ฉันเชื่อฉันสิ
ไม่รู้ อ่ะปิด เออไม่เป็นไร
มันสั่น
สั่นมากเลยอ่ะ
สั่นมากมองไม่สวยอ่ะ มันไม่เรียบอ่ะคือใครจะพูดยังไงฉันไม่สนใจหรอกนะ โอ้ ไปแล้ว ลบออกให้น้องนะ